สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโกโจพาสนุกนะครับ วันนี้จะมาเล่น Brookhaven สอนหาตู้เซฟทั้ง 4 ที่นะครับ ตามปกคลิปเลย เดี๋ยวเราจะไปหากันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีน้อยมากเลยนะครับ มีแค่ระเบิดและขวานนะครับ เดี๋ยวผมหาขวานก่อน ขวาน ขวาน นี่ไงครับ ขวานครับ แล้วเราก็ไปหยิบคีย์การ์ดตรงนี้เลยนะครับ ที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์หรือเปล่า หยิบเลยครับ แล้วเราก็ไปกดที่ลิฟต์ใต้ดินนะครับ แล้วเราก็กดลิฟต์มาทางนี้เลยนะครับ เราก็จะว่ามาชั้นใต้ดินให้ใช้คีย์การ์ดสีขาวผ่านไปนะครับ ผมจะหาตั้งแต่ตรงไหนดี ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมจะหาตั้งแต่ตรงนี้ ให้เรานะครับ เอาขวานมาทุบตรงนี้นะครับ จนกว่ามันจะมีเสียงนะครับ จนกว่ามันจะแตกนั่นเอง แล้วเราก็ทุบจนมันแตกเลยนะครับ ตอนนี้กระจกก็ได้แตกแล้วนะครับ ให้เราหยิบกุญแจนี้มาแล้วมาเปิดตรงนี้เลยนะครับ แล้วไล่เราเข้าไปแล้วเราเนี่ยก็ทุบใช้ขวานทุบตรงนี้จนมีเสียงเหมือนเดิมนะครับ มันมีเสียงแบบนี้แล้วครับให้เราเข้าไปและเราเนี่ยก็ใช้ระเบิดระเบิด แค่นี้ตู้เซฟอันที่หนึ่งก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ส่วนวิธีออกก็ง่าย ๆเลยครับ ให้เราเนี่ยใช้อะไรคีย์การ์ดไม่ใช่ ก็ต้องเป็นกุญแจใช่ไหมครับ ให้เราเนี่ยใช้กุญแจออกไปนะครับ เดี๋ยวอันต่อไปเนี่ย ผมจะสอนเป็น <coughs> เลเซอร์ค่อยเอา เอาอันไหนดี เอ้า ผิดทางนึกว่าอันนี้เป็นที่หา อันนี้แล้วกันนะครับทุกคน ถ้าเราเนี่ยมาทางนี้นะครับ ถ้าทุกคนมองไม่ชัดเนี่ยก็ตรงนี้ครับที่อยู่ข้างล่างข้างบนกุญแจนี่ครับผมสาธิตให้ดูเลยว่าห้ามโดนครับ แล้วเราเนี่ยก็ต้องใช้กุญแจในการเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมหากุญแจนี่ไง ให้เราเนี่ยเดินเข้าไปเลยนะครับ เอ้ยมืด เดี๋ยวผู้ชมมองไม่เห็น โอเคแล้วเราเนี่ยก็เดินตรงไปเลยนะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะทะลุ แล้วเราเนี่ยก็ต้องใช้ระเบิดก้อนนี้หลายลูกมากเลยนะครับสองลูกสองลูกสามลูกมั้ง ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อ่ะแต่เราจะระเบิดต่อเลยนะครับ ใช้สองลูกนะครับทุกคนแล้วเราเนี่ยก็หยิบมาเลยนะครับ ส่วนวิธีออกเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ มาตรงนี้เลยนะครับที่เราเข้าไม่ได้ ใช้คีย์การ์ดสีขาวในการออกนะครับ อันต่อไปจะเป็นอันสุดท้ายเลเซอร์นี่ห้ามโดนนะครับ เพราะถ้าโดนจะมาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะใช้ความเร็วในการเข้าไปนะ เพราะว่ามันยากนั่นไง โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้านี้ ถ้าใช้อันนี้ไม่ได้ก็ต้องอันเดียวแล้วแหละครับ ระเบิดครับ ปัง ตอนนี้ภารกิจที่ 3 ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ไหนจะไปหาตู้เซฟอันแรกของธนาคารหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ เอ้ย อันนี้ห้องอะไรทุกคน อ๋อ ห้องทำความสะอาด เราเนี่ยจะทำการขึ้นลิฟต์ไปเลยนะครับ กดลิฟต์ กดลิฟต์ ยังกดไม่ได้ครับ เอ้า ผมจะกดเปิดทำไมเนี่ย รอประตูปิด เอ้ย เอ้า จะออกมาทำไมเนี่ย อ๋อ พอดีเมื่อกี้สมองเบลอครับ สมองเบลอนะครับ รอกด รอกดครับ รอกด โอ้ เปิดอีกแล้ว เผลอเปิดอีกแล้วครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ คลิปยาวนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะกดลิฟต์กันเลย โอเคครับ แล้วเราเนี่ยก็หยิบคีย์การ์ดสีเขียวนะครับ ขึ้นไปข้างบน จุดตรงนี้ เอาระเบิดทำการปัง อันนี้เนี่ยมีคนรู้เยอะแล้วนะครับ ส่วนผม <laughs> ผมได้ลบคีย์การ์ดไปแล้ว ผมก็ต้องออกทางนี้นะครับ นี่ ออกทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนหาห้องลับในการหนีตอนปล้นนะครับ ถ้าเราลบคีย์การ์ดไปแล้ว เราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ที่นอนนะครับ เพราะว่าที่ลับนี้ทุกคนรู้เยอะมาก นี่ครับ ทุกคนตามผมมาเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสอนหาตู้เซฟทั้งสี่ที่นะครับ และวันนี้ก็ขอกล่าวขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย